สวัสดีมีสุขครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์และกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็มานะครับมา อัปเดตนะครับทักทาย ครับนำนกครับที่ เลี้ยงไว้นะครับมาให้เพื่อนๆครูบาอาจารย์ได้ รับชมกันนะครับค่อยค่อยดูแต่ละตัวแต่ละตัวกันไปแต่ละคลิปนะครับวันนี้ผม ก็ เนี่ยตัวนี้ครับ เพาะไว้นะครับผมใส่กรงนะครับ ใส่กรง ใส่กรงเพาะนะครับกรงชำนะครับกับตัวนี้ได้มาจะเป็นคูอ่างนะครับ ได้มาจากไอ้ไปไปคัดมาจากพระธาตุวายโยนะครับนกที่เขาปล่อยนะครับนกที่เขาซื้อปล่อยตัวละร้อยตัวละร้อยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมก็คัดมา แต่รู้สึกว่ามาได้ลูกคอกหนึ่งแล้วนะ นะครับ มาได้ลูกหนึ่งคอกผ่านไป แล้วก็ ไข่ตกไข่แตกอยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็นี่ว่าไข่สองสามครั้ง ไข่สองสามครั้ง ไข่ตกแตกนะครับ สงสัยทะเลาะกันนะครับตอนนี้ ว่าทะเลาะกันเรื่องไข่แน่ตีตัวเมียครับทั้งจิกทั้งตีตัวเมียตัวเมียงอมพระรามเลยครับเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปดูตัวเมียนะตัวตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวนี้เสียงดีครับผม ตัวนี้เสียงดีผมก็ทำ เพาะพันธุ์ไว้แล้วได้ได้ลูกหนึ่งข้อครับเป็นลูกโทน ไข่สองใบครับนกเขาไข่สองใบเป็นลูกโทนแต่ก็ว่าเขาก็ เขี่ยทิ้งไปใบหนึ่งประมาณนั้นแย่งกันฟักประมาณตัวนี้อยากฟักลูกอ่า แย่งกันฟักก็ตอนนี้ก็เหลือตัวเมียปล่อยทิ้งไว้ก่อน ให้เขาขึ้นไปฟักของเขาเอง ครับ ตัวเมีย เมื่อจับแยกออก แต่เสียงดีตัวนี้ยอมรับว่าเสียงดีมากเลยเป็นนกคูอ่างด้วยตัวเนี้ย เล่นแล้วล่ะครับผมลองแยกออกมาใส่กรงเดี่ยวลองดูนะครับเผื่อ เผื่อได้เล่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูแผลที่เขาตีตัวเมียนะครับ นะครับพาพาพามานี่นี่เป็นเป็นกรงที่ผมเอ่อทำเป็นกรงเพาะนะครับ นะฮะทำเป็นกรงเพาะใหญ่เลยนะครับผม ปล่อยไว้อยู่สองตัวแต่สงสัยทะเลาะกัน ทะเลาะกันแน่ เนี่ยนะดูตีตัวเมียเหงาเลยครับ นะฮะ นี่ตัวเมียนะครับตัวนี้ก็เสียงดี ครับเป็นนกคู่อ่างเหมือนกันตัวเมียอ่างแม่อ่างพ่ออ่าง ได้ลูกมาก็ยังเล่นแล้วครับแต่ลองลองดูมีมีคารมแล้วลูกก็ได้คอกเดียวเป็นตัวโทน นะดูเหงาเลยครับตัวเมียครับ <laughs> สงสัยทะเลาะกันผมดูแล้วทะเลาะกันแน่เลยเพราะว่าปกติจะหวานกัน แต่วันนี้พอไข่ตกแตกปุ๊บอ้าว วันหนึ่งเราดูพฤติกรรมมันนะครับว่า นกมันไม่เล่นไม่อะไรกันเหมือนเหมือนมันทะเลาะกันนะครับ <laughs> ดูพฤติกรรมมัน <laughs> นั่นแหละ ส่วนตัวเนี้ยตัวเมียโดนตัวผู้ตีนะครับผมผมรู้แล้วดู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 ปีกนะครับ นะฮะ ดูปีกข้างหนึ่งแล้วก็น่ะนะดูสงสัยเข้าเข้าตา เข้าตาด้านซ้ายครับ ดูตามองไม่ค่อยเห็นตาฟางเลยตอนนี้สงสัยโดนตี โดนตบนะครับ โดนตบ ใช้ปีกตบนะครับ นกมันสู้กันมันใช้ปีกตบนี่ตัวเมียที่เพาะไว้นะครับ กล้องอาจจะสั่นบ้างนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ที่ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ใช้ นะครับมือนะครับ อย่างเดียว เพราะว่า กล้องอาจจะสั่นนะครับ เพื่อนๆ คงไม่ว่ากันนะครับ ก็ติดตามบางครั้งเราจับตัวนกนะครับอย่าจับที่ตัวกล้องนะครับ วิธีการดูนะครับ ถ้า เจอปัญหากล้องสั่นหรืออะไรนะครับแน่ๆนะครับ เนี่ยปีกเนี้ยโดนแน่นอนไม่โดนจิกก็โดนตีนะครับ เหงาไปเลยนะครับ <laughs> ตัวนี้ตัวเมียผมเหงาเลยครับแม่แม่พันธุ์ผมเหงามันเพาะทิ้งไว้เดี๋ยวไม่เป็นไรถ้ามันไม่ชอบกันจริงๆถ้ามันทะเลาะกันจริงๆเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะนำตัวผู้เข้าไปใหม่หาหาตัวผู้ตัวใหม่เข้าไป นะครับเดี๋ยวเอาตัวผู้ตัวใหม่เข้าไปแต่ต้องรอให้เขาสมบูรณ์ก่อนนะครับเพราะว่า มีไข่อยู่อาจจะขึ้นไปฟักไข่นะครับเหลือไข่ใบหนึ่งนะครับไข่มันแตกไป นะครับขออภัยนะครับกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าไม่ใช่มืออาชีพเราก็พยายามจับที่ตัวนกนะครับอย่าจับที่หน้ากล้องนะครับ จับที่เลนส์สั่นแน่นอนปวดหัวแต่ถ้าเราจับที่ตัวนกมองที่ตัวนกอย่างเดียวก็ อันนั้นก็จะมานี่นะครับผม อ่า กล้องอาจจะสั่นไป นะครับ ครับมาดูอีกมุมหนึ่ง ปกติก็จะเล่นกัน ครับทุกเช้าแต่ตอนนี้รู้รู้แล้วครับว่าทะเลาะกัน โดนตัวผู้ตี นะครับโซมไปเลยนะครับ เพิ่งเอาข้าวใส่ให้แต่หนูนะครับหนูรบกวนได้แต่แปลกนะตะข่ายขนาดร่องขนาดนี้หนูยังเข้าไปได้เลยนะ ครับพยายามนะครับพยายามถ่ายข้าวถ่ายกากออกบ่อยๆ ครับ ก็เอาข้าวอะไรใส่ให้ไว้ก็เดี๋ยวตอนนี้ให้อยู่ตัวเดียวไปก่อน ครับ ตรงนี้เดี๋ยวลืมปิดกรงด้วยเนี่ยเดี๋ยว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 เอาลวดเข้ามาปิดกรงไว้สักหน่อยครับ แต่นกพวกนี้คุ้นแล้วแหละครับเพราะว่าเขาจะรู้เวลาเออไม่มีข้าวไม่มีอะไรเขาก็จะเตือนบอกเราว่าข้าว ไม่มีแล้วนะข้าวหมดแล้วนะเออเขาก็เขาก็เตือนเราอยู่ครับเขาก็จะเดินบอกน้ำไม่มีก็เออดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรา มือใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยงนะครับ ดูพฤติกรรมนะครับว่าเขาอะไรขาดแต่ถ้านกมันไม่หิวไม่อะไรมันก็จะไม่ดิ้นนะครับ อย่างทั่วไปเนี่ย ถ้าใส่กรงแล้วนกทำไมมันเดินจังวะอะไรบางทีข้าวหมดน้ำหมดนะครับต้องเรามือใหม่ เพื่อนๆครูบาอาจารย์นะครับที่ชำนาญอยู่แล้วอาจจะหลงลืมนะครับ ฮะ บางครั้งแบบเราอาจจะหลงลืมเพราะว่าการให้อาหารบางทีให้ไปบางทีนกมันดิ้นนะครับ ข้าวอะไรพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยมันมันจะหกนะครับผมแนะนำกัน นะครับพวกนี้นกเขานี่ขาดน้ำไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยครับขาดน้ำนี่ลำบาก ของผม ตายไปตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า สามสี่ วันนะครับเมื่อกี้นะครับไม่ได้ดูสามวัน นะครับก็ตายไปเดี๋ยวผมจะพาให้ดูลูกเขานะครับผมมีมีลูกเพาะแล้วนะตัวหนึ่งนะมีลูกแล้วนะคู่นี้นะครับ เนี่ยเป็นนกนกที่ผมชำไว้นะครับ อ่าเพาะ อ่าตัวนี้อายุนะครับอายุอายุอายุนะครับบอกว่าอายุก็ประมาณช่วงเดือนเอ่อ เอ่อกลางกลางเดือนนะครับกลางเดือนมีนานะครับผมกลางเดือนมีนาที่ ที่ที่แตกแตกใบนะครับ แตกแตกจากไข่ประมาณกลางเดือนมีนานะครับถือว่าเป็นถ้ามันรวมไข่ด้วยก็เป็นนกมีนานะครับประมาณเดือนมีนาคม นะฮะ ก็ตื่นนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมจับตัวผู้แยกก็เลยตกใจตื่นปกติเขาจะไม่ดิ้นขนาดนี้หรอกครับ พอดีจับไอ้พ่อพ่อพ่อเขา แยกออกผมก็แยกแยกกรงไว้แล้ว นะครับ นกมีนาตอนนี้เดือน ยี่สิบกว่ากรกฎาอ๋อนะครับมีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎากี่เดือนมีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาอ๋อนกได้ห้าเดือนแล้วครับนี่ก็เริ่มเริ่มเล่นแล้วครับเริ่มครูเริ่มเรียกเริ่มเริ่มอะไรแล้วครับ ขันเรียกครูแล้วครับนกห้าเดือนนะครับผมอายุประมาณห้าเดือนนะครับตัวนี้ ตัวนี้ลูกโทนนะครับตัวนี้ นะครับ ถือว่าโอนะครับผมเสียงเสียงน้ำเสียงออกไปกลางใหญ่นะครับกลางไปหาใหญ่ กุกเดียวเป็นกุกเดียว นะครับเป็นลูกนกนะครับลูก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 เพาะมีตัวเดียวครับผม เนี่ยเป็นลูกโทนที่ผมเพาะไว้ผมมีตัวเดียวนะครับเป็นลูกโทนเลยครับลูกเพาะ นะครับแต่ว่าพ่ออ่างแม่อ่าง นะครับก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเห็นเล่นเนี่ยเราแต่ว่านกมันก็ฝึกไปนะครับแต่ถ้าพวกนี้ก็ต้องหาพยายาม เอาไปแขวนใกล้ๆพวกนกนกอ่างนะครับมันจะได้หัดขันตามนะครับแล้วจะได้เป็นอ่างครับผมเพราะนกใหม่ๆอย่างเงี้ย นะครับ <coughs> ออกไปให้มันหัดขันตามมันก็มันก็จะเป็น พยายามเอาไป ขังใกล้ๆนกที่มีมีครูอ่างนะครับครูอ่างครูสับครูอะไรเนี่ย พวกนกใหม่มันจะเรียนรู้จากตรงนั้นนะครับ ครับผม เนี่ยฮะเดี๋ยวจะพาไป ชมแม่มันอีกครั้งนึงครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นลูกนะครับประมาณได้ห้าห้าเดือนเดือนที่หกนั่นนี่แหละครับ เนี่ย นับตั้งแต่มีนาเป็นต้นมานะครับ อันนี้เป็นลูกเขาเออถือว่า สวยอยู่ผมก็ชอบอยู่เพราะว่าเล่นเล่นเร็วนะครับเป็นนก นกเล่นเร็วเลยขึ้นเร็วคูเร็วขันเร็วเรียกแล้วตอนนี้เรียกแล้วนะครับ ดูแม่เขาต่อ โอ้เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมกล้องก่อนนะครับ นะซูมดูนะฮะปีกเนี่ยตัวผู้จิกนะครับจิกแล้วก็ตีนะครับสัญชาตญาณนกนะครับใช้ปีกตีนะครับ ไม่เหมือนไก่นะครับ ไก่นี่จะใช้แข้งใช้ ตอตีนะครับแต่ว่านกนี่ใช้ปีกนะครับ ใช้ปีกกับปากนะปากจิก ปีกตีนะครับปีกตบนะครับนกมันใช้ใช้แบบนั้นนกกับเป็ดนี่จะสไตล์เดียวกันนะครับเป็ดเทศพวกเป็ดอะไรพวกนี้เวลาทะเลาะกันตีกัน นะฮะ โทษกล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับผม ครับนี่นะครับแล้วก็เลยจับแยกแล้วครับเดี๋ยวให้เขาสมบูรณ์หน่อยๆหรือว่าถ้าเขาฟักนะครับฟักไข่ก็ให้เขาฟักไป นะครับถ้าฟักไข่ก็ให้ฟักแต่แยกตัวนั้นออกไปก่อนเผื่อว่า เอาไปแขวนเผื่อมันมันเล่นอยู่แล้วนกมันเล่นอยู่แล้วครับนกมันขังมานกมันติดกรงมาไม่ต่ำกว่าน่าจะ เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับที่ที่ขังมาเนี่ยฮะ ครับแล้วก็ค่อยค่อยดูอีกทีนึงครับ ค่อยดูอาการเพราะว่าดูเพราะว่านกเนี่ยมันมาเจ็บนะครับนกเจ็บโดนตีตัวเมียโดนตีนะต้องแยกออกนะครับอ่า ผมแยกตัวผู้ออกแล้วถ้าปล่อยไว้ก็โดนหนักเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทะเลาะกันผมรู้แล้วว่าทะเลาะกันเรื่องไข่ แย่งกันกกไข่ประมาณนั้นแล้วไข่ตกแตกนะก็ทะเลาะกัน <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปดูใหม่นะครับตัวผู้ตัวนี้ผมยังไม่ตั้งชื่อหรอกแต่เอ่อผมยังไม่ตั้งชื่อมันครับผมเนี่ยครับกลับมาพบกันเนี่ยโอ้พอดีเดินมาตั้งชื่อมันเลยนักเลงเลย <laughs> แหมนักเลงจริงๆเนี่ยตั้งชื่อนักเลงเลยเนี่ย ครับตั้งชื่อไม่นักเลงเลย เออผมได้มาผมยังไม่ตั้งชื่อเลยตัวเนี้ย แหมตีตัวเมียนักเลงจริงๆ <laughs> นักเลงตัวเมีย <laughs> ครับผมนี่แหละ จับแยกครับผมเพราะว่านกก็พร้อมนะผมคิดว่าตัวผู้มันขึ้นตัวเมียไม่ให้ทับนะครับ นะฮะตัวผู้มันจะขึ้นครับนี่แหละอาการขึ้นของตัวผู้นะครับผมจะเป็นอย่างนี้ แต่ตัวเมียไม่ให้ก็ทุบนะครับ <laughs> ดูพฤติกรรมนะครับผมไม่ใช่ผมคิดไปเองนะครับผมดูพฤติกรรม <laughs> นั่นแหละครับนี่แหละคือนี่ทะเลาะกันเรื่องไข่ครับแล้วก็ตัวผู้ขึ้น ครับช่วงนี้ตัวผู้ขึ้นตัวเมียไม่ให้ทับก็น่าจะตีกันจิกกันนะครับ สันนิษฐาน จากพฤติกรรมที่เราสืบสวนตามคดีนะครับตามรูปความนะครับผม <laughs> ว่ากันไป ว่ากันไปครับนี่ครับ ได้ชื่อแล้วนะมึงมาอยู่กันจากตัวนี้เป็นนกมาจากพระธาตุประโยนะครับเป็นนก ขังกรงรวมเหมือนกันนะครับรวมกรงมาผมก็ไปคัดไปแยกมาไปดูลักษณะไปดูอันน่ะ ครับไปดูลักษณะดูสีสันดูวรรณะดูอะไรก็พิจารณานะครับก็ซื้อนะครับซื้อมาเลี้ยงนะครับที่ผมนำมาจากวัดพระธาตุประโยนะครับตัวละร้อยนะครับบอกเพื่อนๆก็ตัวนี้เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับไอ้นักเลงเนี่ย เดี๋ยว พฤติกรรมถ้ามันดีขึ้นมันขันมันเล่นมันคูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ดูทำทำคลิปให้เพื่อนๆครูบาอาจารย์แล้วก็ทุกๆท่านได้รับชมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจับแยกก่อนเผื่อตัวให้ตัวเมียฟื้นพักดีเดี๋ยวไม่แน่ก็ แยกนานเลยอาจตัวเมียผมอาจจะเอาตัวผู้นะครับเอาตัวผู้ตัวตัวใหม่อ่าสับเข้าไปให้ รับหรือไม่นั้นก็ทำเป็นนกกรงรวมไปนะครับได้นกเฉลยมาใหม่ก็ยัดยัดใส่ไปก่อน นะจะทำเป็นนกกรงรวมให้ตัวเมียมันพร้อมเมื่อไหร่ก็ ค่อยคัดแยกแล้วก็ผสมพันธุ์กันใหม่ครับ อยากได้ลูกไว้เล่นอีกสักคอกสองคอกนะครับผมลูกมันนะครับ ครับอยาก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 ได้ลูกมันไว้เล่นอยู่ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ครับเล่นเล่นดีเพราะอยู่ในกรงรวมก็ ขันรับขันสอดขันเรียกอ่าใช้ได้อยู่ครับเป็นนกสองกุกนะครับขันกังวานมากตัวเนี้ย นะครับ ขันกังวานเพราะว่าผมได้ได้ลูกไว้เนี่ยแล้วหนึ่งตัวนะครับผม แต่ถ้าลูกเนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจอยากจะแบ่ง ก็แบ่งได้นะครับสักวันหนึ่งพร้อมแต่ว่าผมต้องขอเล่นก่อนนะครับผมถึงจะ การันตีและยืนยันว่าเพื่อนๆได้ไปเอาไม่ผิดหวังประมาณนั้นครับแต่แต่ต้องต้องขอเล่นก่อนนะครับขอเอาไว้ดูก่อนว่าเป็นนก ลูกเพาะนะครับที่เรา ผสมผสานกันเองตามธรรมชาติมันเนี่ยฮะก็ เนี่ยคนละเหล่าคนละพันธุกรรมข้าม ข้ามเขาเรียกว่าข้ามข้ามเหล่าข้ามกอไปแล้วครับลองลองผสมดูว่าเป็นนกตัวแรกนะครับที่ ที่ผมเนี่ยได้ได้เพาะเลี้ยงไว้ได้นะครับผมลองเล่นดูก่อนถ้าผมเล่นแล้วก็ถ้ามัน โอนะครับก็ ถ้าท่านใดอยากจะได้ ก็ยินดีนะครับยินดีแบ่งปันให้ไป อนุรักษ์เอาไว้ไปเลี้ยงสืบต่อไปนะครับผม นะครับคลิปนี้ล่ำลากันครับเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมและติดตามมาตลอดนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างมาก แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับกด ไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ กดครับ subscribe ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละครับผม แล้วก็ขอบคุณโฆษณาทุกตัวนะครับที่เข้ามานะครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับโฆษณาทุกๆตัวที่เข้ามานะครับคลิปนี้ล่ำลากันสวัสดีครับ